พเจ้ามีความชื่นชมอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมในพิธีสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตน ของทหารรักษาพระองค์ในวันนี้ ขอขอบใจในไมตรีจิต และคำปฏิญาณ สัญญาจากใจจริงของทุกคน ขอสนองน้ำใจไมตรีนั้น ด้วยความจริงใจเช่นเดียวกัน ความพร้อมเพรียงเป็นสง่าที่ท่านทั้งหลายได้แสดงให้เห็นนี้ เป็นนิมิตหมายอันดีว่า ทหารทุกหมู่ทุกเหล่า จะพร้อมเพรียงกันปฏิบัติหน้าที่ ในการป้องกันรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ เพื่อความวัฒนาผาสุกของประชาชน จึงขอให้ทุกท่าน ร่วมแรงร่วมใจกัน และร่วมกับทุกคนทุกฝ่ายในบ้านเมือง ใช้ความรู้ ความสามารถและสติปัญญา ปฏิบัติภารกิจน้อยใหญ่ อย่างมีเอกภาพ ให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์ แก่ประเทศชาติและประชาชนพร้อมทุกส่วน ก็จะเป็นการรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้ ได้อย่างเที่ยงแท้ อันจะนำมาซึ่งความดีความเจริญ ทั้งของตนเอง และชาติบ้านเมือง อย่างยั่งยืน